สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะคะ ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ในวันนี้นะคะคุณครูก็มาสอนนักเรียนในเรื่องของภาษาท่าและนาฏยศัพท์ค่ะ ไปดูความหมายนะคะของภาษาท่าก่อนนะคะ ภาษาท่านะคะก็เป็นการแสดงเพื่อสื่อความหมายแทนคำพูดและอารมณ์ต่างๆ ใช้อวัยวะทุกส่วนของร่างกายเคลื่อนไหวและใช้สีหน้าในการแสดงนะคะ ในการแสดงนะคะทุกอย่างเลยนะคะก็ต้อง บางการแสดงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้คำพูดได้เราก็ต้องใช้ท่าทางหน้าตานะคะในการแสดงให้ผู้ชมเนี่ยได้รู้ความหมายของการแสดงนั้นๆนะคะทีนี้ในคราวที่แล้วเราเคย ครูสอนนักเรียนนะคะในเรื่องของจีบไปแล้วตั้งวงไปแล้วยังจำได้ลองทบทวนดูนะคะจีบก็คือการใช้นิ้วมือนะคะนิ้วมือชี้นิ้วชี้นะคะกับนิ้วโป้งจรดกันนะคะแบบนี้นะคะให้เป็นจีบแล้วก็กลายนิ้วดีดออกไปอย่างนี้นะคะจีบคว่ำนะคะอย่างนี้จีบหงายลองทบทวนดูนะคะแล้วก็เป็นตั้งวงตั้งวงบนตั้งวงกลางตั้งวงล่างนะคะทีนี้เมื่อเราได้ท่าทางเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถสื่อความหมายนะคะในการแสดงได้อย่างดีดังนั้นภาษาท่าในวันนี้นะคะครูก็จะขอยกตัวอย่างนะคะที่เราสามารถทำได้ง่ายๆลองดูนะคะ ท่าแรกนะคะก็คือเศร้านะคะเวลาที่เราแสดงท่าทางใน เศร้านะคะก็คือใช้ แขนในช่วงของส่วนล่างนะคะ แตะฝ่ามือประสานเอาไว้ที่สะโพกแบบนี้นะคะเอียงตัวแล้วก็ก้มหน้าเพียงเล็กน้อยนะคะ นี่เรียกว่าเศร้านะคะต่อไป ดีใจค่ะก็คือใบหน้าอมยิ้มเล็กน้อยนะไม่เห็นฟันนะคะอมยิ้มเล็กน้อยหักข้อมือในการจีบนะคะ แล้วก็หันเข้าหาใบหน้านะคะอยู่ตรงกับปากแบบนี้นะคะเรียกว่าดีใจ ท่าต่อไปค่ะรักนะคะรักก็คือให้แบมือนะคะสองข้างแล้วก็ทับซ้อนกันไว้ที่หน้าอกแบบนี้เอียงตัวเล็กน้อยนะคะ ท่าที่4อายก็คือใช้ฝ่ามือแตะข้างแก้มเอียงศีรษะเล็กน้อยนะคะ แบบนี้นะคะทั้ง4ท่าเนี่ยนะคะเป็นท่าพื้นฐานเลยนะคะของ การแสดงนะคะเป็นภาษาท่า ทบทวนใหม่นะคะท่าแรกค่ะเศร้านะคะก็ให้ใช้ลำแขนส่วนล่างนะคะแตะประสานมือเอาไว้ที่ระดับสะโพกนะคะก้มหน้าเพียงเล็กน้อยนะคะ สีหน้าเรียบนะคะ ดีใจนะคะก็ใช้การจีบนะคะจีบแล้วคว่ำลงไปนะคะระดับปากนะคะที่ใบหน้าชี้เข้าไปที่ใบหน้านะคะ ท่าที่3รักนะคะก็คือแบมือซ้อนกันแบบนี้นะคะทาบไว้ที่หน้าอก และท่าที่4สุดท้ายนะคะคืออายนะคะใช้ฝ่ามือนะคะแตะข้างแก้มเอียงศีรษะเล็กน้อยแบบนี้นะคะนักเรียนลองไปฝึกดูนะคะทั้ง4ท่าเลยนะคะ นี่คือกิจกรรมในวันนี้นะคะให้นักเรียนฝึกปฏิบัติภาษาท่าให้ถูกต้องทั้ง4ท่านะคะแล้วเดี๋ยวเปิดเทอมนะคะ มารำกันอีกครั้งหนึ่งมาแสดงท่าทางให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็ไปฝึกท่าทางให้ถูกต้องนะคะสวัสดีค่ะ